สวัสดีทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะกลับบ้าน ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้มีแต่เสียงรถซาเล้งนะคะ เพราะว่าอยู่บนรถซาเล้งนะคะ ไม่มีอาม่อ เพราะว่าอาม่อต้องอยู่กับน้องอาม่อนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ เราเจอพี่ด้วยค่ะ พี่ภู น้าอ่าน พี่พึ่งล่ะ พี่ภูนะคะ ตอนนี้เราถึงตรงน้ำพุนะคะ ถึงแล้วค่ะ น้ำพุ เอ้ย น้ำตก เออ น้ำตก ไม่ใช่น้ำพุ น้ำตก เออ บ๊ายบาย เอ้ย ยังไม่ถึงบ้านสิ ตอนนี้อีก 1 นาทีก็ถึงบ้าน 1 นาทีก็ถึงบ้านนะคะ ถึงแล้วนะคะ พอถึงแล้วก็บายเลยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ